ละครสั้นเรื่อง เด็กแว้น part สอง ไปรับชมกันเลยค่ะ part ไม่ใช่ อี พี นะคะทุกคน ลาลาลา ลาลาลา เปิดตัวนักเต้นคนใหม่ ทำไมช่วงนี้เงียบๆจังเลยนะ เด็กแว้นคนนั้นหายไปไหนละ เฮ้ย สงสัยจะไปอยู่เมืองอื่นละมั้ง น่าจะถูกจับไปแล้วแหละฉันว่า <laughs> ฉันว่าน่าจะ ถูก จะ จับไปแล้ว ทำไมยังอยู่เนี่ย ใครอะมาจอดหน้าบ้านฉันทำไม เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็น เฮ้ย เฮ้ยเขาแอบฟังดีกว่านี่กฎของการเป็นสกอยนะ คือเธอต้อง ทำตามฉันทุกอย่างโอเคไหมและฉันจะพาเธอไปแว้นที่ไหนเธอก็ต้องไปนะ และฉันจะก่อกวนเมืองแค่ไหนเธอก็ห้ามห้ามห้ามฉันนะ โอเคไหม เพราะฉันจะให้เงินเดือนเธอ หนึ่งบาท โอเคค่ะ โอเค มา ในรถสีเขียวของฉันนั่งให้มันดีๆเลยนะฉันมีสองเบาะพอดีเธอนั่งตรงนี้ส่วนฉันก็นั่งตรงนี้โอเคมา โอเคก็ได้ โอเค พร้อมไปป่วนเมืองไหม พร้อมก็ได้ค่ะ โอเคไปกันเลยโอ้ฉันจะขับเร็วห้ามว่านะ เพราะเธอรับคำสั่งของฉันแล้วฉันจะขับกี่กิโลก็ตามฉันก็จะขับเร็ว ไม่ห่วงเธอหรอก เพราะฉันก็เป็นคนอย่างไง ชีวิตของเด็กแว้นนั่นนะ โอ้ย รถชน รถชนเหรอครับลุง เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับช่วยภาระผมไม่ช่วยหรอก แปร โอ้ย ไม่ดีเลยคนแบบนี้เอาเอาเอาคุณกล้าว่าผมเลยเหรอเออเปล่าค่ะฉันไม่ได้พูด โอเค ผมขอตรวจเช็คหน่อยว่าผมว่าเธอสามารถเป็นสกอยได้ไหมนะ ขอดูหน่อย ผม โอเคได้ กิฟติดผมได้ว่าทุกเคมากส่วนเสื้อผ้าโอเคผ่าน อืม ฉันว่าหน้าตาเธอยัง เป็นลูกคุณหนูอยู่นะ ฉันว่าเธอต้องไปทำรอยแผล ตรงบนใบหน้า ฉันจะไปวันต่อเธอจะทำอะไรก็ไปเลยฉันขี้เกียจจูงเธอละไปละ ไปแว้นบรึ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 นโอ้ยเจ็บ โอ้ยปวดหลังสิ อ้าย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย รถพังแล้ว โอ้ยก็ยังขับได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสียไม่ เสียค่าเสียหายให้หรอก ว้าย ดีนะรถไม่ค่อยเป็นไรอะ ไม่งั้นฉันไม่มีแว้นแน่ นี่ฉันจะไปป่วนบ้านคนต่อ เขาจะรำคาญไหมบรึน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  มาบ้านนี้บ้าง เข้าไปหน่อยนะ นี่เด็กน้อยใจ สนใจไปแว้นกับพี่ไหมน้อง ไม่เอาไม่ดีกว่าค่ะทำไมล่ะ ก็นึกกลัวค่ะไม่ต้องกลัวหรอก ก็พี่นะ สามารถแว้นได้อยู่แล้ว พี่อะแว้นเก่งไงล่ะ ขับรถเก่งด้วย ไม่เอาดีกว่าค่ะทำไมล่ะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะขึ้นมาเลยไม่ไม่เอาค่ะขึ้นมา เด็กนี่ จะขัดขืนความฝัน ความสั่งของฉัน ฉันก็จะให้เธอขึ้นมาดีนี่นะ ไม่นะออกไป โอ้ติดติดโอ้ ฉันจะพาเธอแว้นเอง พี่จ่ายค่าผนังบ้านหนูด้วยนะ ไม่อะพี่ไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอก นะไอ้พี่ ระวังนะ ทำไมฉันต้องระวังด้วย นี่ โอ้โอ้ว่างนี้ละฉันหนีก่อนนะ
เห็นว่าเด็กแว้น
พี่ตำรวจพี่ตำรวจ อะไรเดินหน้าตั้งมาแต่ไกลเลยนะโมเดล คือหนูอ่ะ เออหนูเจอเด็กแว้นอีกแล้วอ่ะ เด็กแว้นเสื้อส้มอ่ะนะใช่ค่ะพี่ว่าพี่ก็จะจับแล้วแหละแต่จับไม่ทันสักที ขับเร็วเร็วรถอ่ะ พี่ก็ไม่ไหวนะถ้าไปชนคนเขาจะเป็นยังไง เฮ้ย นั่นสิคะพี่หนูก็งงเนี่ย ว่าทำไมเขาถึงกล้ามาทำแบบนี้กับเมืองเราที่สงบสุขมาตั้งนาน นั่นสิจ๊ะ ถ้างั้น เดี๋ยวพี่ หนูคิดอะไรออกแล้วค่ะ อะไรจ๊ะ คือพี่อ่ะก็ต้องไปเอาลูไปเอาเออ ไปเอากุญแจรถของเด็กแว้นมา เขาก็ไม่กล้าขับแว้นเสียงดังได้แล้วค่ะ อืม เป็นความคิดที่ดี แต่เราจะไปเอากุญแจมาจากไหนล่ะ เดี๋ยวหนูไปยึดรถเขาให้ค่ะ เออเคจ้ะ โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย เดี๋ยวทิ้งรถไว้นี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยวางกุญแจไว้นี่ก่อน ไป ไปโรงพยาบาลแป๊บ โอ้ย ปวด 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 โอ้ย ไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนเลย ปวด ขาหักไว้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ปวด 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 โอ้ยแล้ว เอ้ย เขาอยู่โรงพยาบาลทำไมอ่ะโอ้ยสงสัย น่าจะ น่าจะล้ม เข้าโรงพยาบาลเวลานี้แหละ ด้วยความที่ฉันขับมอไซค์เป็นอ่ะนะ มอไซค์แบบนี้ฉันก็ขับไม่ยากหรอกมั้ง ไหน
คงเหมือนจักรยานแล้วมั้ง
คงเหมือนจักรยานมันละมั้ง เคขึ้นไปได้แล้ววิน่ากลัว น่ากลัวมากเลย มันสูงมากเลยอ่ะวิน่ากลัว เฮ้ย ฉันขับได้ มันเหมือนมอไซค์คิตตี้เลยนี่หว่า แต่มันแค่บังคับเร็วหน่อย มาแล้วค่ะอ้ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะกลายเป็นเด็กแว้นด้วยเนี่ยพี่ตำรวจหนูมาแล้ว นี่รถของเด็กแว้นใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะจะเอามาแอบมาซ่อน โอ้โอ้ทำเองเลยเหรอ ใช่ค่ะ ระดับโมเดลใครจะไปยอม เด็กแว้น แว้นนามสกุลชายสี่ มารับยาที่ห้องเจ็ดค่ะ สวัสดีครับ มารับยา ชอบกินบะหมี่หรือเปล่า ทำไมถึงนามสกุลแบบนี้ อุ้ย พยาบาล เอ้ย เห็นมามาฉันแค่มาดูจ้ะ หนูแค่มาดูว่าพี่ เอ้ย มันรู้ได้ไงเนี่ย พี่อยู่โรงพยาบาล พี่ พี่เขาชื่ออะไรนะคะ คุณพยาบาล เขาชื่อ เด็กแว้นนามสกุลชายสี่ <laughs> เด็กแว้นนามสกุลชายสี่ทำไมพี่ถึงชื่อเด็กแว้นน่ะ โอ้ยก็พ่อพี่เป็นเด็กแว้นน่ะ พี่ก็เสิร์ฟทายาทมา เป็นเด็กแว้นเหมือนกันนี่แหละ จะให้เป็นอะไรล่ะ เป็นหมอเหรอไม่เออเออยานะคะ เป็น แก้ปวดขา แก้ปวดนะคะ ยาแก้ปวด คุณห้ามไปกระทำอะไรเกี่ยวกับขา ห้ามไปขับรถแรงนะคะ ห้าม ห้ามวิ่งด้วยค่ะ โอ เคครับ โอเค ดีลกันแล้วนะคะ ครับ ไปแล้วเฮ้ย อย่าตามมา เรารู้ไหมรถฉันอยู่ไหน ก็อยู่ที่เดิมไง แน่ใจนะ แน่ใจสิ ไปสิ โอ้ย น้อง น้องเขียวลูกพ่อ เอ้ย เขียว เขียวอยู่ไหนอะเขียว เขียว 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 เขียวไปไหนอะเขียวอยู่ในหญ้าหรือเปล่า เขียว เอ้ย ไม่เขียวหายไปไหนเนี่ย โมเดล เธอต้องทำแน่ๆแต่รถระดับฉันมันจะขับได้ยังไงอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ เขียว เขียว ลูกพ่อ เขียวอยู่ไหน นี่ โมเดล บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เขียวอยู่ไหน หนูไม่บอก ถ้าพี่จะเลิกทำตัวแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่บอกอยู่ดีอะ ทำไมล่ะ พี่ก็เลิกทำตัวแบบนี้สิ หนูจะถึงจะบอก เออ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ พี่อยากเป็นเด็กแว้น ถ้างั้นพี่ก็ไม่ได้น้องเขียวของพี่คืนอ่ะ โอ้ย ก็ได้ โอเค ต่อไปนี้พี่ห้ามมาก่อกวนหมู่บ้านของหนู เพราะว่าหนูเป็นคนคุมหมู่บ้านนี้ เข้าใจไหม และหนูก็เป็นเจ้าของเมืองตลาดภูซากุระด้วย เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจ <laughs> พาฉันไปหารถของฉันเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ สำเร็จและ เราปราบปรามเด็กแว้นได้แล้วค่ะทุกคน เย้ ดีใจจังเลย จะไม่มีเด็กแว้นป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้านเราละค่ะ นี่ฉันจะบอกให้นะทำไมไม่หัดดูบ้างเนี่ย นั่นน่ะเจ้าเขียวของแก อ้าว แล้วใครเอามาหยิบ เอ้ยเอามาเก็บอ่ะ ก็ฉันเองอ่ะ เฮ้ย เธอทำได้ยังไงอ่ะ เพราะฉันก็ชอบขับรถอะขับให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวขับให้ดูนะ ว่าฉันเจ๋งแกอีกอ่ะ อุ้ย เพื่อนพูดผิด หนูเก่งพี่อีกนะ เพราะว่า หนูอะเด็บเป็นแน่ เอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บอ้าย เฮ้ยไม่เป็นแล้วเด็กแว้นไม่บอกไม่บอก ทำลายหลักฐาน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยสำหรับเด็กแว้นนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วค่ะ bye bye นะคะ ไว้เจอกันเรื่องหน้าคลิปหน้า bye bye ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะจบมาจบมานะคะ bye bye นะที่รักทุกคนเอ้าลืมวลีเด็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งเก้งกุ้งเก่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ